พื่อนๆคะ tulip ไปเจอคลิปคนจีนมาค่ะ ตอนแรกก็คือเป็นไม้เท้านะคะ แต่แหวกออกมาเนี่ยเป็นเก้าอี้นั่งได้ดูจากคลิปเนี่ยสะดวกสบายนะคะ
อะ
แต่ของจริงจะเป็นอย่างไรมาเดี๋ยว tulip จะสอยมารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของ tulip ค่ะตัวเนี่ยแบงค์เทานิดๆนะคะ
ค่ะ
มีให้เราเลือกหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ แต่แบบที่ tulip เลือกมาก็คือแบงค์เทานิดนี้จะเป็นยางกันลื่นนะคะ
อันนี้
ประกอบตามคู่มือเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด สอง แบบนะคะไอ้ตรงนี้เขามีถุงมาให้ด้วยนะคะ
นี่
แต่ถ้าเกิดว่าจะใส่ถุงอะก็คือไอ้ตัวนี้ใส่ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะห้อยสะพายหลังแบบนี้นะคะ เหมาะกับการเดินป่าหากเราจะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
แต่
ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนแล้วก็แหวกออกมาได้ เขาก็จะมีตัวล็อกตัวปลดล็อกของเขาด้วยนะคะ แล้วก็แหวกออกมาพับแบบนี้เป็นเก้าอี้นั่งได้ค่ะทิวลิปน้ำหนัก
ค่ะ
ห้าสิบสอง นะคะ ช่วงนี้ตัวเล็กลงค่ะ อยากจะอวดนิดนึงอ่ะแล้วบางคนก็คิดว่าเอ๊ะเหมาะกับการซื้อมาให้คุณยายดีไหมปกติคุณยายก็จะใช้ไม้สามขาสี่ขาแบบนี้นะคะ
อา
แต่พอมาใช้ไอ้ตัวที่
คะ
tulip รีวิวเนี่ยปรากฏ tulip คิดว่าคุณยายเนี่ยนั่งไม่สะดวกนะคะ ทุกคนจะเรื่องการทรงตัวมันไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ
ใน
ใช้อันนี้แหละดีสุดละยายเหมาะกับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการทรงตัวนะคะ
มัน
แล้วก็เวลานั่งเนี่ยก็อาจจะโยกๆนิดนึงค่ะ ใครสงสัยอะไรอยากให้ tulip รีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของ tulip ได้เลยนะคะ